คุณระดาการรู้เนาะ รั้วกับของบ้านก็คือเหมือนกับว่าอันนี้ก็ประเด็นหนึ่ง ไม่ใช่
ทาสีเหมือนบ้านผมเลย อยู่ๆได้
ทางนู้นเลยทางทางที่ดินแจ้งผมมาแบบนี้ โอเคใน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 หลักฐานที่ดินแจ้งว่าเป็นของพิบาลด้วย
แสดงว่า
เนี่ยคือเดิมเขามีรั้วไว้เพราะโครงการเขาทำไว้
ชาวบ้านไม่รู้มา ยี่สิบ ปี
ครับ
ไม่ไม่มัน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 ไม่เป็นไร
เขารังวัดแค่นี้ทางฝั่งนี้นะเขารังวัดแค่นี้เพราะว่าทางฝั่งนี้เขาไม่ได้แจ้งรังวัด ครับเขาก็เลย รังวัดให้กับโครงการนี้
แล้วหมุดแล้วหมุดตรงนี้
หมุดหมุดฝั่งนี้
เนี่ยมันหมุดอยู่หัว คืออย่างอย่างตอนเนี้ยมันยังไม่ได้สอบเขต เนาะเอาอย่างนั้นดีกว่า
ไม่แจ้ง
ครับ
ก็ไม่รู้ครับ
ป้า
เขาบอกที่เขาสร้างอะไรขวางนะเขายินดีจะรื้อให้หมดถ้าเกิดมีทำทาง ทางบ้านนี้บอกผมโอเครับรู้แค่นั้นก็จบไปแล้วเมื่อสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจ้าของที่ดินแปลงนี้โทรหาผมว่าถ้าเกิดเขาจะทำทางสาธารณะจะเข้าแผนยังไงปีหน้าแต่ถ้าเกิดคุณมีแผนฉุกเฉินอะไรให้ไปถามเทศบาลไปที่กองช่าง โอเคพอวันรุ่งขึ้นผลได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนมาทุบกำแพง ผมก็มาผมก็ถามแต่มันก็ทุบไปแล้วนะแต่ว่าทุบแค่รั้ว ผมก็ถามว่าอ้าวแล้วเขาแจ้งคุณไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผมถามว่าผมถามว่าใครทุบเขาบอกเจ้าของโครงการนี้มาสั่งทุบแจ้งคุณไหมไม่ได้แจ้งอันนี้ก็คือเราต้องไปไล่เบี้ยว่าทำไมถึงไม่แจ้งจะได้เตรียมตัวทันทางเจ้าของบ้านเขาก็ติดใจตรงนี้ว่าทุบเขาก็เหมือนกับมีภัยเข้ามาใกล้ตัวจะทำยังไงจะป้องกันยังไงไม่ได้วางแผนล่วงหน้า
เป็นหรือไม่เป็นก็
เสร็จปุ๊บ
ผืนที่ดิน
ชาวบ้านคนอื่นรับรู้ก็มากันวันนั้นไปวันนึงอีกพอมาปุ๊บ ผมก็โทรหาเจ้าของโครงการเจ้าของโครงการก็บอกว่าก็เป็นเทศบาลเขาก็ทุบได้ไปขอเทศบาลมายังเขาบอกมาแจ้งมาแล้วผมก็โทรหาคุณต่อกำลังเถียงกันอยู่เนาะก็ไม่มีใครคุยกับคุณต่อคุณต่อเนี่ยว่าคุณต่อบอกว่า ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรให้มาเขียนคำร้อง
เพราะเราจะได้ออกมาได้
ใช่ ก็ผมบอกเอาใครไปเขียนเดี๋ยวนี้มันตั้งบ่ายสองโมงเองเขียนทันก็ยังไม่มีใครไปผมบอก ถ้าคุณไม่สะดวกไปนู้นคุณก็ไปศูนย์ดำรงธรรม นะ แล้วเขาก็ไปกันวันนั้นเลยไปกันกี่คนไม่รู้สามสี่คน แล้วก็กลับมาผมก็ถามว่ามีผลว่ายังไงเขาบอกว่าทางศูนย์ อธิบายว่าถ้าเป็นสาธารณะสามารถเปิดได้ นะผ่านมาพอมาอีกวันหนึ่งก็มีป้ายเพื่อนมาติด ทางอำเภอผมต้องมาถามเขาเพราะว่ามันหน้างานผมก็ต้องถามด้วยโทรศัพท์ ถูกไหม
โทษโทษครับผมเขตใช่ต้องที่ดินด้วย
ก็วันนี้อยากรู้
ตอนนี้เนี่ยทางสาธารณะ
ใช่ที่ดินไงเป็นที่ดินไง
โทษครับ
ที่ดินสับ
หนึ่งครับ ตอนนี้ทางตรงเนี้ยมันเป็นทางสาธารณะเนี่ยถึงตรงไหนครับ
ก็นี่ไงเดี๋ยวจะตอบเขต
โอเค ยังไม่
วงกดว่ามันยาวไปถึงไหน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่เพียงแต่ว่า มันไป ทำให้มันสะดุ้งไวไปไง
แต่ว่า